สวัสดีค่ะ หญิง เอส คาวาอินะคะ วันนี้ก็จะมาทำการ test นะคะ เป็นของ Skinfood Mask นะคะ ให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เรามาดูเลยดีกว่า ตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อสีเข้มๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็น Acorn Berry Mask นะคะ เป็น Acorn Berry Mask ซึ่งเป็นมาร์คจากพืชตระกูลโอ๊กนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขน ให้แบบว่าสำหรับคนที่ผิวมันอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เซลล์ผิวที่ตายแล้วหลุดออกมาด้วย ก็จะทำให้หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ เนื้อครีมก็จะเข้มข้นนิดนึง มาดูตัวต่อไป ตัวนี้นี่หญิงลองขูดให้ดูเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเนื้อทรายเม็ดดีดนิดนึงนะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ Honey Red Orange Mask นะคะ Honey Red Orange Mask ตัวนี้ก็จะเป็นมาร์คน้ำผึ้งผสมส้ม ช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าออกไป ก็จะช่วยให้ลดเลือนจุดด่างดำด้วย อืม อันนี้ตัวต่อไป อันนี้ก็จะเป็นเนื้อ เอ่อ เข้มข้นขึ้นเหนียวๆหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ Olive Mask นะคะ Olive Mask นี่ ซองสีเขียวนะคะ ก็ถ้าเป็นตัวนี้เป็นกระปุกเนี่ย สังเกตว่ากระปุกมันจะไม่ใช่แบบนี้นะ มันจะเป็นกระปุกแบบกลมๆ แล้วก็มีช้อนตักด้วย Olive Mask เนี่ย ตัวนี้จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ ช่วยสำหรับผิวแห้งเลย ถ้าคนที่ผิวแห้งเนี่ย เรามาใช้ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ อืม ตัวต่อไป อันนี้สีดำๆ เป็นเนื้องาดำ อันนี้บางคนก็เคยใช้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบว่าพอใช้แล้วก็จะร้อนๆนิดนึง เนื้อค่อนข้างข้นนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดเล็กๆให้ด้วย อ่า นี้เรามีขวดให้ดู นี่ ก็จะร้อนๆนิดนึง ตัวนี้งาดำ อ่า ช่วยกระชับรูขุมขน ตัวต่อไปนะคะ สีจะเป็นเนื้อแบบว่า เอ่อ คล้ายๆเขียวขี้มานิดนึง คล้ายๆโคลนเลย ตัวนี้จะเป็นเม็ดบีดคล้ายๆทรายเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย เป็น เอ่อ Gingseng Mask นะคะ เป็นตัวที่เป็น อ่า โสมนะคะ เป็นเนื้อโสมเกาหลีช่วยลดความหมองคล้ำ ให้หน้าดูอ่อนกว่าวัยขึ้น อืม ตัวต่อไปเป็นสีชมพู เนื้อสีชมพูนิดนึง เป็นเจลเจล มีเม็ดบีดเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า อาไซบิ อะไรเนี่ย เอาใหม่ <laughs> acai berry ให้ความชุ่มชื้นนะคะ แก่ผิวแห้งกร้าน ให้ผิวแลดูอ่อนกว่าวัย อืม ตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื้น ตัวต่อไป โอ้ย ตัวนี้มีเม็ดบีดสีเหลืองๆนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆ ตัวนี้จะเป็น Banana Yogurt Mask นะคะ Banana Yogurt Mask ตัวนี้จะเป็นกล้วยนะคะ ก็ช่วยให้เพิ่มความชุ่มชื้นเหมือนกัน ตัวต่อไป อันนี้เนื้อใสเลย แทบจะเป็นเจลเลยนะคะ ไม่มีเนื้อบีดเลย ตัวนี้จะเป็น Cucumber Soothing Mask นะคะ Wash Off ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นแตงกวาช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นเหมือนกัน ตัวต่อไปอันนี้เป็นเนื้อสีขาวๆหน่อยนะคะ เนื้อสีขาวใส ตัวนี้จะเป็น Aloe vera จริงๆมันเนื้อจะเป็นเหมือนทรายเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้เป็น Aloe vera Fresh Aloe Vera Packs นะคะ ทิ้งไว้พวกนี้ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้ ตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วเป็นกีวีนะคะ เป็นกีวีก็จะมีเม็ด bead สีเขียวๆ ตัวนี้กีวีก็เพิ่มความชุ่มชื้นเหมือนกันเราดูขวดดีกว่า เป็น Kiwi Yogurt Mask นะคะ Wash Off ตัวที่เป็นโยเกิร์ตพวกนี้ก็จะเชื่อมความชุ่มชื้นหมดเลย โอเค หมดแล้ว ยังไงก็ชอบตัวไหนก็ลองดูได้นะคะ ยังไงสอบถามได้นะคะที่ Koreacoming ค่ะ ขอบคุณค่ะ